อยู่นี่ ไม่บอมขึ้นมาคุยหน่อย สวัสดีครับคุณบอมเห็ดหอก
<laughs> สวัสดีครับพี่บอยอุปกรณ์
แต่
ทำไมตาให้เป็นอย่างนั้นอ่ะ
เทปะล่ะ
<laughs>
นี่มึงกักกักตัวปะเนี่ยหรือไง
ผมรอดพี่ไม่กักรอบนี้
เออ <laughs> กูกักตัวอีกแล้วเนี่ย สองรอบแล้ว
กี่วันแล้วพี่
สองสามสองวันละสองสามวัน
เนี่ยเบื่อยัง
เบื่อสาด เพราะว่าเวลากูกักกูต้องอยู่แต่ในห้องไงเพราะว่า เพราะว่ากูลงไปเจอแม่กับน้องไม่ได้ไงก็เลยต้องอยู่แบบอยู่แต่ในห้อง
อ๋อ โอ้โห เสียงตายเลย
เออ
เออพักผ่อนนะพี่
เออเออแล้วช่วงนี้มึงยังทำงานอยู่วะ
เนี่ยพักเหมือนกันพี่โดนโควิดกันทุกกองเลยที่เหลือ
หยุดใช่ไหม
อยู่หมดเลยยาวเลยพี่
เออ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 พักผ่อนพักผ่อน
เอองี้พี่ก็ไม่ได้ไปเที่ยวใช่ป่ะ
เที่ยวอะไรล่ะอ่ากักตัวอยู่นี่ไง
เฮ้ยมันก่อนอะไรนะพี่ไปอัดอะไรวะฮอลลีวูด
เออใช่
เออแล้วไอ้เล็กมันต้องกักตัวพอดีใช่ป่ะ
เออใช่มันก็เลยถอนตัวไป
เออแล้วทำไงอ่ะหรือเขาให้เขาให้เนี่ย
ก็ ก็ก็ให้คนเทปก่อนหน้านี้แทน
อ๋อ อ้าว
แล้ววันต่อมากูก็เลยวันต่อมากูก็ได้รับข่าวกูก็เลยต้องกักตัวเหมือนกัน
ชิชิบหายแล้วอย่างงี้คนที่ไปกับพี่ต้องกักด้วยปะเนี่ย
เออไม่ต้องเดี๋ยวเพราะว่าเพราะว่า กูยังไม่ได้เป็นบวกไงกูยังเป็นลบอยู่
อ๋อ เออ
อืม
โอเคพี่ผมไปแล้ว
เออเจอกันบอมเมือง
คิดถึงพี่บายครับ
วันจันทร์ทอล์กใหม่
เออวันจันทร์วันจันทร์โอเคบายบายบาย
จันนี้เดือดจันนี้เดือด
เออ
ที่ รอดูบาปอยุติธรรมนะครับบอกเลยว่าจันทร์กับอังคารนี้คือแบบเดือดสัส